นเย็นเนาะ อืมจักน้อยก็สิไปเก็บเห็ดที่แรกก็สิว่าสิย่างไปอยู่กระท่อมว่างสิไปเก็บเห็ดพุ่นละพี่นัดได้หยังกินเที่ยงจ้า ละเอ้ยต้มผักขี้เหล็กไว้ตั้งงวดก้อนพุ่นละละปานนี้เอ้ยได้ใบยะนางคือเจ้าไปทายเบิ่งว่านี่ล่ะได้ไปใบมันมาล่ะเอ้ยก็มาปั่นไว้ใส่ขวดไว้ เอ้ยเลยมาแกงแกงผักขี้เหล็กแกงเหล้านี่ล่ะใส่ใส่หมูแหมขาหมูใส่เอ็นมันแหมดีครับคุณประจักษ์น้องใบบุญทักทายเจ้านายเด้อลูก เอ้ยมาแกงล่ะแกงเหล้าๆน้ำยานางคนๆแซ่บแซ่บนางเอ้ยหนึ่งข้าวเหนียวกับทอดปลานั่นล่ะล่ะปลาที่เอ้ยเว้าเจ้าฟังหั่นล่ะ บ่ทอดดอกอบเอามันละแซ่บล่ะกินข้าวเหนียวหมดตั้งว่าว่างมือแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ว่างมือแล้ว <laughs> บ่สำคัญ น้องว่าอั่น เดี๋ยวเด้อพี่น้องอันน้องบ้าใจว่าหยัง ดีครับคุณประจักษ์ว่าซั่นมันขึ้นเด้งขึ้นมา ยายกลมขึ้นไหมครับเจ้านายถาม อันว่างมือแล้วว่าซั่นบ่สำคัญดอกว่าสิจบหยังมาขอให้ได้ใช้ชีวิตในโลกนี้มีบาง อัน มันแล่นไปฮอดไสแล้วล่ะ มีบาง อันใบนี้เนาะยังมีความสุขน้องว่าเนาะล่ะเนาะเดี๋ยวข่อยอ่านซ่าๆมีความสุขก็ถือว่าสุดแล้วยอดแล้วครับแม่นล่ะแม่นหัวใจปูๆมาเด้อล่ะเด้อขอบคุณหลายๆ อืมลงรถลงรถไฟขับรถเข้าบ้านก็จะพี่นาจ้าน้องล่ะขับรถปลอดภัยเด้อคอยไปคอยมาเนาะสั่นน้องว่า เออสองสองเสือผู้ใดเอาเลขหนึ่งจะไปบักละอืมน้องใบบุญก็หัวใจกอดๆมาลงละน้องใบบุญได้กินข้าวแลงกับหยังเนาะล่ะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะ อืมพาแตลูกสาวกับอันภรรยาเพิ่นไปวัดเนาะจิตใจเนาะน้องใบบุญใจบุญสุนทานพี่นัดจุ๋มจอดเด้อนะคะเพราะว่ากำลังทำงานจ้าน้องล่ะ บ่เป็นหยังเด้อล่ะเด้อล่ะจอดไว้ก็ได้ล่ะเอ้ยเฮาเข้าใจซึ่งกันและกันล่ะอืมจอดไว้ก็ได้ล่ะคันเฮามีเวลาเฮาก็ไปทักไปทายกันคือเอ้ยก็บ่ค่อยได้ไปหาน้องเพราะว่า มีแต่เสาร์อาทิตย์ที่เอ้ยขึ้นมาแบบๆอยู่นี่ล่ะอันพวกวันที่อันยายไม่บอกนายว่ายายจะ ขึ้นครับเฮ้ยบอกแม่เอ๋ไปบอกเจ้าถามยายยืนเด้อลูกอืม สวัสดีครับคุณหน้ามนต์วสันน้องอุดทักทายน้องบ้าวใจเด้อล่ะสารคามฝนตกมาสามมื้อแล้วครับ อันน้องวางสี่ล่ะน้องบ้าวใจว่าน้องชายเอ่ยวางเสียล่ะ อันยาขึ้นหลายหลายแม่ป้าพะนะไม่เป็นไรค่ะพี่นัทวสันน้องจุมจิมว่าวันนี้ได้ต้มเลือดหมูครับปลาทูเค็มนั่นล่ะของแซ่บล่ะอาหารบ้านเฮาเนาะล่ะเนาะซ้ำนี่ก็แล้วล่ะเฮาบ่ต้องไปเอาหยังมากมายเลิศหรูประเสริฐศรีหยังดอกล่ะกับข้าวกับน้ำเฮากินเพื่ออยู่เนาะล่ะเนาะสวัสดีครับมาดามโกมน้องอุดทักทายน้องมาดามเด้อล่ะน้องมาดามเพิ่นไปปารีสไปยามลูกหมอเพิ่นล่ะเพิ่นกวาดเพิ่นไปร้านอาเซียน้องอุดเอ้ยสะอวนแล้วเพิ่นไทยเบิ่งหมากทุเรียนมีหยังเอ้ยก็อยากเนาะล่ะมื้อนี้ฝนตกแห้งอยู่ครับมี มีน้ำเต็มหน้าเพิ่นก็วางซั่นน่ะล่ะน้องชายว่าเฮาก็ตกนี่ล่ะแม่ป้าว่าซั่นอืมแต่ว่าลกหญ้าบ่หวาดบ่ไหวเพิ่นหน้าวานเนาะล่ะเนาะหน้าโค้งบ่แม่นหน้าถ้ำนี่ล่ะ หน้าโคกมันหญ้าแห้งกว่าเก่าอยู่แล้วนะหญ้ามันหลายเนาะทีนี้เอ้ยไปเอ็นใส่โซลาร์เซลล์ให้น้องเนาะเพิ่นไปปลูกหญ้าปลูกหญ้าแพงกุลาเนาะไว้ให้งัวอืมเพิ่นก็เกี่ยวขายนะลูกมัดก็ก็ให้ตุ๊กตามาลูกมัดก็ได้นี่ล่ะยามเว้นหาแว่นเนาะล่ะเนาะจังขึ้นไปนอนเนาะล่ะไล่เงียบดีล่ะข่อยน่ะอือพ่อกันกับแม่กับพ่อเสือเด้ <laughs> ดีลูกมัดก็ได้น้องวุฒฟังข่าวอยู่บ่ล่ะน้องวุฒน่ะอยู่กรุงเทพเนาะล่ะเนาะอืมได้กินข้าวแลงเนาะพี่น้องช่วงเฮามาพักข้าวแลงมาผ่านแล้วล่ะพวกว่าส่วนมากก็ข้าวแลงประมาณหกโมงแลงเนาะอวิสอันสี่สามเข้าก็บ่ทันได้สามอีกอยู่ว่าซั่นล่ะมันแม่นมันอันป้องมลติกาล่ะยายไม่บอกนายว่ายายก็ขึ้นว่าซาดเพิ่นว่าเฮ้ยเว้ากันอยู่เด้ลูกบักหลายังว่าชาร์จแบตอยู่เนาะอืออันผู้ใดเอาเบอร์หนึ่งของลูกเสือไปนอนนี่ <laughs> บักแตงโมบักแตงโมพี่นัท อันสีหาสีหาเราพี่น้อง YouTube มาลงแขกสามเขาอยู่น้องข่อยว่า <laughs> โอ้ยหลาบอกโลดเอื้อยเสียวใจซอยดอกอือลงโลดเอื้อยสิไปเบิ่งน้ำดอกอื้อน้องเจ้านายเอาโทรศัพท์พอมาเล่นเออมาเหลือว่าซั่นลูกมาสิว่า จ้าลูกมัดเพิ่นเอาโทรศัพท์พอมาเล่นคือลูกมัดเอาของพี่ชายมาเมื่อวานนี่แหละลูกอืมเพิ่นเอาแท็บเล็ตพ่อมาเพิ่นนั่นโทรศัพท์เพิ่นไปใส่ชาร์จแบตอยู่ก็บ่จักว่าว่าผมชาร์จแบตอยู่นะครับยายนายชาร์จแบตอยู่นะว่าซั่นพะยาใช่ครับว่าซั่นน้องประจักษ์ <laughs> น้องประจักษ์เพิ่นอาจารย์นายโอ้ยยายก็หลงสวนน้ำนะลูก